ครับในขณะนี้นะครับเราก็ถึงสถานีรถไฟอุดรธานีแล้วนะครับ ครับและในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสกลนครแห่งที่2นะครับก็ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับคุณน้ำพุ
อ๋อบรรยากาศนะครับก็ สภาพอากาศนะครับก็ สดชื่นนะครับแล้วก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้พายุฤดูร้อนเข้าด้วย
อากาศเหมือนจะฝนตกเลยนะครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณเบลนั่งรถมาใน
ใช่
เหนื่อยมากค่ะ
แรง
นั่งรถเกือบ6 ชั่วโมงค่ะทุกคน
ก็เป็นการเดินทางที่สนุกสนานนะครับเราเดินทางตั้งแต่เวลาตี 59ใช่ไหมครับก็ นั่งรถไฟมาถึงจังหวัดอุดรก็เป็นเวลา
7 โมงครึ่งค่ะ
7:30ครับแล้วก็ ต่อรถจากจังหวัดอุดรธานีมาอย่างจังหวัดสกลนครก็เป็นเวลาถึง3ชั่วโมงด้วยกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ก็มาถึงนี่ก็จะเป็นเวลา 11:30 น.นะครับก็ ใช้เวลา ในระยะหนึ่งเลยครับ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสกลนครนะครับ ครับและในวันนี้นะครับเราก็เลือกเข้าพักที่โรงแรม Imperial สกลนครนะครับก็ ค่าบริการนะครับก็จะตกอยู่ที่ห้องละ400บาทนะครับต่อคืนหนึ่งพอดีแล้วก็เป็นโรงแรมที่สะอาดปลอดภัยนะครับมีรปภ.มี ระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีครับ ครับและในขณะนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับซึ่ง สถานที่สำคัญเป็นสถานที่สำคัญของชาวจังหวัดสกลนครนะครับ และในบริเวณนี้นะครับก็จะมีจุดที่สำคัญได้แก่องค์พระธาตุเชิงชุมนะครับด้านหลังและวิหารหลวงพ่อพระองค์แสนนะครับแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญในวัดพระธาตุเชิงชุมครับ และในด้านหลังของผมนะครับ นั่นก็คือ ส่วนประตูหน้าขององค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ ซึ่ง ภายในองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ ก็จะมีการประดิษฐานพระพุทธบาททั้ง4รอยของพระพุทธเจ้า4พระองค์นะครับ ก็ ด้านในนะครับก็จะประดิษฐานเป็นก้อนข้าวใหญ่นะครับ และมีจารึกนะครับที่กล่าวถึงการจัดสรรปันส่วนที่ดินจะมีที่กล่าวถึงก็คือหมู่บ้านชะละเลง
ในอดีตจะมีการนำน้ำจากบ่อน้ำที่นี่ไปประกอบพิธีเมื่อมีพิธีกรรมอันสำคัญต่างๆอีกด้วยค่ะ
ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของท่าเรือที่จะเดินทางไปยังเกาะดอนสวรรค์นะครับ ก็สำหรับเรือหางยาวนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่2โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยนะครับ ราคาของ3ท่านก็จะตกที่500บาท 5ท่านขึ้นไปก็จะตกที่100บาทครับ แล้วก็ จะได้1ชั่วโมงเต็มๆและที่เห็นด้านหน้านะครับก็คือเกาะดอนสวรรค์น้อยนะครับ ซึ่งเกาะดอนสวรรค์น้อยนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยนกและต้นไม้นานาชนิดนะครับ ที่สามารถเป็นพืชทนน้ำได้นะครับ ซึ่ง โดยเกาะนี้นะครับ ก็จะเป็นเกาะขนาดเล็ก ที่รองจากเกาะดอนสวรรค์ใหญ่ อันนี้คือเกาะดอนสวรรค์น้อยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเฟิร์นหญ้าต้นไม้ตามธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของนกเป็ดน้ำ และในตอนนี้นะครับเราก็ถึงเกาะดอนสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังของเราคือเป็นพระวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำเกาะดอนสวรรค์นะครับ ครับสำหรับด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเป็น พ่อปู่สุวรรณนาคราชนะครับ ก็จะเป็นพญานาคที่ปกปักรักษาเกาะดอนสวรรค์แห่งนี้นะครับ และถัดไปจาก องค์ปู่พญานาคนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์ซากเจดีย์เก่านะครับ ที่ ไม่สามารถ ชี้แจงรายละเอียดได้ เพราะว่าเนื่องจากเสียหายไปในระดับหนึ่ง สวรรค์ของเราก็ มีสถานที่ที่น่าสนใจเพียงเท่านี้ครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณเอะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยพบเห็นนะคะก็ได้มาเจอก็รู้สึกดีค่ะมีเสน่ห์มากค่ะแต่ละสถานที่ก็มีประวัติ ที่น่าสนใจ
ก็นะครับ ตอนนี้เราก็มารับประทานอาหารเที่ยงที่ร้านปากหม้อปารีสนะครับ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครเลยนะครับ ก็ สำหรับปากหม้อนะครับ ก็เป็นอาหารเวียดนามที่มีส่วนผสมของแป้ง กุยช่ายแล้วก็หมูสับนะครับ ก็จะราดด้วยน้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่ไหนคะคุณน้ำพุ
พระธาตุดูมครับ
สำหรับพระธาตุดุมนะคะ ดั้งเดิมเป็นพระปรางที่ก่ออิฐสามหลังค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ปัจจุบันลักษณะคงเหลือเพียงพระปรางองค์เดียวค่ะ โดยสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยเดียวกับพระธาตุนารายณ์เจงเวงค่ะ
สำหรับความเป็นไปเป็นมาของวัดพระธาตุดูมนะครับ ซึ่งวัดพระธาตุดูมนะครับ เป็นวัดหนึ่งนะครับที่มีโบราณสถานที่สำคัญครับ คือพระธาตุดูมหรือปราสาทพระธาตุดูมครับ ซึ่งอยู่ห่างจากพระธาตุเชิงชุมประมาณ 2 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากคูเมืองสกลนครชั้นนอกเพียงเล็กน้อย จึงเชื่อว่าแต่เดิมที่ตั้งบริเวณพระธาตุดูมนะครับ คงเป็นหมู่บ้านทางด้านทิศใต้ของคูเมืองชั้นนอก แต่ต่อมานะครับได้เกิดการรกร้างไป และเพิ่งจัดตั้งเป็นหมู่บ้านพระธาตุดูมนะครับ ตำบลงิ้วดอน เมื่อประมาณ 20 ปีมานี้เองครับ
โฮมเผ่าไทเฮาฮักแพงบังแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอน มีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮา ชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอน สุแสนอ่อนซอนสกลนคร บ้านเฮา สกลนครก่อนเก่า ชื่อเดิมเขาเมืองหนองหานหลวง โดยมีคุณความโบราณ ตั้งหลักปักฐานก่อนการลาล่วง น้ำเดิมตามสมัยตามห่วง จากหนองหานหลวง
ครับสำหรับพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ ตัวปราสาทตั้งอยู่บนเนินลาดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ก่อด้วยหินทรายบนฐานศิลาแลงนะครับ ทำมุกยื่นออกมาทางทิศตะวันออกเป็นทางเข้าออกเพียงด้านเดียว ถัดขึ้นไปนะครับก็จะเป็นส่วนยอดประกอบด้วยชั้นวิมานซ้อนหลั่น กันแต่ละชั้น ประดับตกแต่งด้วยซุ้มบัญชร บันแถลง และนาคปักครับ แล้วก็มีการพบการแกะสลักเรื่องราวของเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์และวรรณกรรมเรื่องรามายณะนะครับ นับเป็นปราสาทที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในพื้นที่อีสานตอนบน เพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะครับ และสำหรับ ด้านบนที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นหน้าบันทางทิศตะวันออกของปราสาทนารายณ์พระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ ก็จะจำหลักภาพพระอิศวรขณะร่ายรำหรือที่เรียกว่าศิวนาฏราชนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ หน้าบันด้านทิศเหนือของ พระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ ก็ จำหลักภาพ พระนารายณ์ขณะบรรทมเหนืออนันตนาคราช หรือที่เรียกว่านารายณ์บรรทมสินธุ์นั่นเองครับ จากลวดลายที่ใช้ประดับปราสาททั้งหมดตามหน้าบัน และทับหลังแสดงให้เห็นถึงรูปแบบของศิลปะเขมรแบบบาปวนนะครับ ซึ่งอาจกำหนดอายุของปราสาทพระธาตุนารายณ์จึงเวงไว้ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ครับ ตามตำนานพื้นถิ่นนะครับ กล่าวว่าสร้างขึ้นพร้อมกับพระธาตุภูเพกโดยฝีมือผู้หญิงชาวเมืองหนองหานหลวงนะครับ มีพระนางนารายณ์จึงเวงผู้เป็นชายาของพระยาสุวรรณพิงคารเป็นผู้นำในการสร้าง ครับในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดพระธาตุภูเพกนะครับ ซึ่งวัดพระธาตุภูเพกนะครับ ก็ตั้งอยู่บนดอยภูเพกนะครับ อยู่อำเภอพนานิคมนั่นเองนะครับ ก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นบันไดที่เราจะขึ้นไปบนพระธาตุภูเพกนะครับ ซึ่ง โดยพระธาตุภูเพกนะครับ ตั้งอยู่บน ยอดของภูเขาเลยนะครับ ซึ่งเราต้องใช้วิธีการเดินเท้าขึ้นไปเลยครับ ขณะนี้นะครับเราก็อยู่บนยอดภูเพกนะครับ ด้านหลังของเราก็เป็นศาสนสถานอันหนึ่งที่เรียกว่าพระธาตุภูเพกนั่นเองครับ และที่เห็นด้านข้างของผมนะครับ ก็จะเป็นแท่นศิวลึง แล้วก็เป็น ลักษณะเหมือนหลักอะไรบางอย่าง โดยในวันสำคัญนะครับ เช่นวันวิสันดุสิต วันเหมายัน วัน ในจันทรคตินะครับ ก็จะมีการพระอาทิตย์นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ แสงก็จะเข้าสู่ด้านนี้เข้ามา และ จะเข้าสู่ตรงนี้นะครับ คือมันสามารถบ่งบอกถึงว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญอะไร แต่ว่าถ่ายมาให้อยู่ในอย่าง มันเกี่ยว ที่มาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคุณเอก
รู้สึกเหนื่อยมากค่ะตอนขึ้นมาแต่ว่ารู้สึกคุ้มค่าค่ะขึ้นมาแล้วคือสวยมากคุ้มกับการเดินค่ะทุกคนถ้าใครแบบมีเวลาบ้างแบบอยากมาลองมาดูนะคะสวยมากจริงๆค่ะ
ใช่ครับ เหมาะกับการเดินจริงๆ แต่ว่าทริปของเราก็คือมีทุกอย่างแล้วนะครับ ยกเว้นขึ้นเครื่องบิน ก็
ใช่ค่ะ
มีตั้งแต่นั่งรถไฟเนี่ยครับ
ค่ะ
มีนั่งรถไฟเนาะ มีขับรถเอง แล้วก็มีเดินป่า แล้วก็มีล่องเรือด้วยนะครับมีขึ้นเกาะเราเมื่อวานเราก็ไปที่เกาะดอนสวรรค์มานะครับ
ลง ใช่ค่ะลงเรือด้วย
ซึ่ง โหต่างกันมากๆเลยครับกับตรงนี้ แต่บรรยากาศนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเห็นถึงดอนสวรรค์ได้เลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์
สวยมากวิวสวยมากทุกคน
ก็ต้องยอมความมหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ ต้องยอมในความศรัทธาความแน่วแน่ในการ ขึ้นมาสร้างศาสนสถานถึงบนภูเพกเลยนะครับคุณเอเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่แบบ ทุกคนน่าจะคาดไม่ถึงกันเลยนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนลองมากันนะครับมัน สวยมากจริงๆ รับรองว่าคุ้มกับการเดินขึ้นมาถึง500-600ขั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็คุ้มแน่นอนครับ
ใช่ไหมคะคุณน้ำพุ
และตอนนี้เราก็มาเจอกับคุณน้ำพุกลางทาง
Hey guys.
น่าจะความไม่สะดวกเดี๋ยวขอปิดกล้องนิดนึงครับ
ค่ะลาไปก่อนนะคะทุกคน เคยเป็นบ้า
อันนี้จะเป็นหน้าบัน
นี่จะไปใส่มีมเลย
อันนี้ก็จะเป็นยอดปราสาท
ไม่ใช่คนนี้เคยเป็นบ้า
ก็ยังทำอะไรกันอ่ะ
อันนี้เป็นหมอ
รายงานจากบึงหนองหานนะครับทุกคน คุณถาปณีคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ม่วนค่ะใครโทรมา
<laughs>